สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องหวยเด็ดไปนะครับ ทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับในสูตร สาม ตัวนั่นแหละนะครับ สูตร สอง สูตร สาม สูตร ห้า สูตร หก และก็สูตร เจ็ด นะครับที่เป็น สี่ ชุดนะครับ ซึ่งสูตรเนี้ยมันก็โอเคอยู่นะครับเนาะ เกือบแล้วนะครับเนี่ยเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ออกมา เก้าศูนย์หกศูนย์นะครับเป็นสูตรที่เจ็ดนะฮะสูตรนี้เนี่ยก็เข้าสามตัวบ่อยนะครับแต่หลังจากเข้าสามตัวตรงๆมาแล้วนะครับถัดมาสองงวด ตัดไม่เข้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวนะครับอ่ะก็จะมาจับมาชนกันทั้งห้าสูตรนะจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับซึ่ง ก็สูตรนี้อ่ะสูตรนี้เด่นบนก็ถือว่าเข้าบ่อยอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยฮะห้ากับหกก็มาหกเนาะมาหลักร้อยหกกับเจ็ดมาหลักหน่วยนะครับนี่เจ็ดกับแปดเนี่ยนะครับก็สามกับสี่ล่าสุดไปในที่ในหลักร้อยนะครับเนาะเออเหมือนห้ากับหก หกกับเจ็ดที่มันซ้ำกัน อ๋อ อ่ะรอบก่อนไปหลักร้อยนะครับสี่นะฮะรอบนี้สามกับสี่น่าจะไปหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับเพราะว่ารอบก่อนไปหลักร้อยแล้วสามกับสี่ติดไว้ในหลักสิบหรือหลัก หน่วยแล้วกันนะครับหรือจะมาดูในสูตรนี้ทั้งหมดนะครับ มาเริ่มนะครับตั้งแต่ในที่ในสูตร สูตรแรกเลยนะครับก็จะเป็นในสูตรสองนะครับ สูตรสองในงวดที่แล้วเข้าตัวเด่นไหมเนี่ย อ่ะก็ยังมานะครับในที่ในเด่นหกอยู่เนาะอืมก็ยังมาในที่เด่นหกนะฮะ ก็หลักร้อยหลักสิบนะฮะก็อ่า ช่วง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 นี้เนาะเนี่ยกลางๆตัวนี้ในหลักสิบตัวเนี้ยก็มาในเลขเด่นบ่อยอยู่นะครับเนาะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับก็ให้หกกับเจ็ดก็มาหกเหมือนกันนะครับแต่ล่าสุดสี่กับห้า ครั้งก่อนที่เป็นสี่กับห้านี่ไม่มาไม่ออกนะฮะเราก็ไปแต่ไปตัดเข้านะครับ อืมหรือว่าจะตัดเข้านะครับอ่ะถ้าจับสามตัวสูตรนี้นะครับก็จะได้ในที่ในสี่ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับสลับในที่ในสูตรแรกนะครับอันนี้สูตรสองเนาะ นี่ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรสามนะครับซึ่งในสูตรสามในงวดที่แล้ว ก็มาแค่ในตัวเด่นนะครับ อ่าแต่หกนี่ก็หลักร้อยก็มาตรงๆหลักอยู่เนาะ อืมในตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตำแหน่งตรงนี้งวดที่แล้วหลุดเนาะปกติมันจะมานะครับ ถ้างวดไหนหลุดงวดถัดไปตามได้เลยนะครับอ่ะสี่กับห้าแล้วเมื่อกี้รู้สึกว่าจะชนในที่ในสี่กับห้าเหมือนกันนะครับ สูตรสองกับสูตรสาม เอ๊ะลองดูงวดที่มันชนกัน จะออกไหมอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีชนกันอยู่งวดหนึ่งนะครับงวดที่ออกแปด อ่าสี่แปดหนึ่งนะครับรอบนั้นไปออกในหน่วยบนนะครับที่มันชนกัน เนาะอ่าลองไปดูอีกมันชนกันไหม ก็มีชนกันในงวดนี้นะครับ ก็ศูนย์กับหนึ่งก็ศูนย์กับหนึ่งเหมือนกันแต่มาในที่ในหน่วยบนนะครับล่าสุดชนสี่กับห้านะครับก็แสดงว่างวดนี้บน สี่กับห้านะครับเนาะอ่าถ้าสูตรเข้าเนี่ยก็น่าจะมีแน่นอนนะครับเด่นสี่เด่นห้าเนาะในบนติดไว้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันชนกันเนาะเหมือนครั้งก่อนมันชนกันมันก็มาออกนะครับจับสามตัว หลักร้อยสองกับสามนะครับหลักสิบสี่กับห้าหลักหน่วยเป็นหนึ่งนะครับจับสามตัวก็จะเป็นในที่ในสอง สอง สี่ หนึ่งนะครับสอง ห้า หนึ่ง สาม สี่ หนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ในสาม ห้า หนึ่งนะฮะสลับในสูตรสองสูตรสาม ผ่านไปแล้วนะครับสองสูตรมีสูตรไหนที่สมาชิกซื้อติดไว้หรือเปล่านะฮะเนาะก็ขอให้มีแล้วกันนะครับเนาะเนี่ย ก็สี่กับสามเนาะอืมเหมือนในเด่นบนเมื่อกี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้านี่ในงวดที่แล้วก็ หลักร้อยเนาะอืมสูตรนี้หลักร้อยมักจะมาเลขเด่นนะครับรอบที่แล้วก็หกนะก็มาหก รอบก่อนหกกับแปดก็มาหก อาจจะมีบางงวดที่ไม่มานะครับแต่ส่วนมากมันจะมานะครับในหลักร้อยสูตรนี้นะครับหลักร้อยในสูตรนี้ก็คือจะเป็นในนะครับตำแหน่งตรงนี้แหละศูนย์กับหนึ่งเนาะ อืมไม่จะติดมาในเด่นบนเนาะ อ่ะล่าสุดนะครับก็จะเป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเด่นตัวเดียวเนาะ ก็จับสามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง หนึ่งแปดสองหนึ่งเก้าสอง ศูนย์แปดสองศูนย์เก้าสองนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะฮะในที่ในนะครับสูตรห้านะครับสูตรห้าสูตรห้าก็หลักร้อยติดศูนย์กับหนึ่งไว้แล้วกันนะครับหรือศูนย์กับหนึ่งมาจับกันกับสี่กับห้าเพราะว่ามันชนกัน นะศูนย์กับหนึ่งอ่ะนี่ นี่ก็มีศูนย์เนาะอันนี้ก็มีหนึ่งอ่ะสองสูตรนี้นำไปตัดสองตัวนะครับสองสูตรนี้เนาะผมว่าไม่สูตรไหนก็สูตรหนึ่งแหละนะฮะอาจจะมาหรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่มาก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับต่อไปก็จะเป็นในสูตรสูตรที่หกนะครับ สูตรที่หกงวดที่แล้วไม่มาเลยนะฮะในตัวเด่นก็ไม่มีนะครับปกติในตำแหน่งตรงนี้มันจะติดมาเลขเด่นเนาะนะครับในสูตรที่หกเนี่ยรอบที่แล้วไม่มาเลยไม่มีนะอ่ะรอบนี้ก็อาจจะมาก็ได้นะครับก็แสดงว่าอ่ะสาม สามนะครับเมื่อกี้เด่นเด่นบนก็มีนะครับสามอยู่เนาะ อืม สูตรในเด่นบนนะฮะ อ่ะก็ลองนำไปจับแล้วกันนะครับเนาะ ซึ่ง ถ้าจับไปนะครับเนี่ยเด่นบนก็มีสามสี่เนาะ เด่นสี่หรือเปล่าเนาะผมว่านะครับเนาะในบนเนาะเพราะว่าสี่มาก็สามสูตรเลยเมื่อกี้นี่อันนี้ก็มาสี่อีกนะครับเนี่ยเด่นบนก็มาสี่อีกนะฮะ อ่ะสูตรนี้นะครับก็จับสามตัวนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยสามกับสี่หลักสิบเป็นศูนย์ นะครับหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในสามนะฮะสำหรับในสูตรนี้เนาะ ก็ เออวันนี้เลขชนกันหลายสูตรนะ ก็จะเป็นนะครับในที่ในสาม สาม สามศูนย์สาม สามศูนย์สี่สี่ศูนย์ สามแล้วก็สี่ศูนย์สี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่ในสูตรหกนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นในสูตรที่เจ็ดนะครับสูตรนี้ก็เข้า สามตัวมา ตรงๆนี่มาสองงวดแล้วนะครับแต่หลังๆนี้ไม่มีเลยนะแต่ในงวดที่แล้วก็อ่ะก็ถือว่าในหลักสิบเนี่ยมันก็ยังมาในเลขเด่นอยู่นะครับ เนาะ อ่ะก็นี่แหละนะครับล่าสุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเออเนี่ยเห็นสี่อีกแล้วเนาะงวดนี้เด่นสี่หรือเปล่านะฮะเนาะ ก็จับสามตัวก็จะเป็นนะครับในที่ใน แปด แปดหนึ่ง แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งห้า เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งห้านะครับ อ่ะนี่แหละนะฮะเนาะก็จะเป็นนะครับในสูตรผมว่า เอ๊นะครับเนาะมันน่าลุ้นเนาะในงวดนี้นะครับเนาะหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งห้าถ้าสี่มาอ่ะสี่ศูนย์สี่ห้าสี่หนึ่ง นะครับสี่สามหรือเปล่าเนาะถ้าสี่มาถ้าห้ามานะครับก็ห้าหนึ่งห้าศูนย์นะครับ ห้าเก้าห้าแปดเนาะอืมถ้าห้ามานะครับ รู้สึกว่าจะมีติดกับเลขดังหรือเปล่านะฮะเนาะเออนะฮะอยู่ในนี้นะครับอ่ะก็นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันถ้านำไปจับกันกับในสูตรใหม่นะครับอันนี้สูตรใหม่ลงงวดแรกนะครับนี่ สถิติสี่งวดติดนะครับหลักร้อยสามตัวเด่นหลักสิบหนึ่งตัวแล้วก็หลักหน่วยหนึ่งตัวถ้าดูในตรงนี้มันก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับก็มีสี่มีห้าเนาะนะครับในงวดนี้เน้นบนสาม สี่ ห้า สาม สี่ก็ได้อะนะครับเน้นบนสาม สี่แล้วกันในงวดนี้นะครับเพราะว่าเอายึดจากในที่ในสูตรเด่นบนแล้วกันนะครับเพราะว่ามัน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 ก็เข้ามาบ่อยแล้วนะครับในสูตรนี้เด่นบนสามกับสี่เนี่ยนะครับถ้าถามผมผมเลือกในตัวเด่นตัวไหนก็นะครับเลือกไปในที่ในเด่น เด่นสี่แล้วกันนะครับเนาะในเด่นสี่เนี่ยสี่ติดไว้ในบนแล้วกัน นะครับสี่ตัวไหนนะครับนำไปจับกับเลขอะไรนะครับหรือจะไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นก็ได้นะครับถ้าถามว่าชอบในสูตรไหนก็ชอบในสูตรสูตรนี้แหละนะครับ สูตรที่เจ็ดนะครับก็จะมีในที่ในสูตรสอง สูตรสองสูตรสามสูตรห้า สูตรหกแล้วก็สูตรเจ็ดนะฮะที่ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับสูตรสูตรสองนี่ก็ในหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมักจะมาเป็นเลขเด่นนะครับส่วนในสูตรสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามตัวเด่นมักจะมานี่ก็จะเป็นในที่ในหลักสิบ นะครับหลักสิบแล้วก็หลักสิบหลักหน่วยตรงนี้นะครับแล้วก็ในสูตรที่ห้ามักจะมาในหลักร้อยนะครับมาในตัวเด่นนะครับแล้วก็ในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ในหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับมักจะมาเป็นเลขเด่นนะครับก็คือสามกับสี่ล่าสุดในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้ถ้าหลุดไปนะครับก็หลักร้อยหลักสิบเนาะมักจะมาเป็นเลขเด่น นะครับหลักร้อยหลักสิบเนี่ยแปดกับหนึ่งเนี่ย แปดเก้าหนึ่งเนี่ยแสดงว่าติดมาแน่นอนนะครับเนาะในสูตรที่เจ็ดนะชอบสูตรที่เจ็ดก็นำไปตัดสองตัวแล้วกันนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ